มาฝั่งเกษตร-นวมินทร์หรือว่าฝั่งเลียบทางด่วนรามอินทราบ้างดีกว่านะครับ ว่าห้างแถวนี้เนี่ยที่จอดซุปเปอร์คาร์เนี่ย มีที่ไหนบ้างแล้วรถอะไรที่จอดได้บ้างนะครับผมวันนี้ขออนุญาตเอาเจ้าคาเยนมาลองทดสอบดูแล้วกันนะครับ นี่ก็เข้ามาใน CDC แล้วนะครับ ผมวนมารอบหนึ่งหาป้ายที่จอดซุปเปอร์คาร์ไม่เจออยู่เจอแต่ที่ป้ายที่จอดรถซูเปอร์ไบค์ซูเปอร์ไบค์คือ สามร้อยซีซีขึ้นไป ที่จริงแล้วอ่ะผมจะเห็นประจำว่าเขาจะจอดพวกรถซุปเปอร์คาร์จะจอดอยู่ข้างหน้า ตรงทางที่เรามาเมื่อกี้เนี่ยตรงวงเวียน แต่ว่า คือโดยที่ว่า CDC อ่ะเขามีเป็น ballroom ด้วยก็คือสถานที่จัดเลี้ยงด้วย บางทีเขาก็จะมีแขก วี ไอ พี เขาก็เลยมีกรวย วี ไอ พี กั้น พี่มีที่จอดรถซุปเปอร์คาร์ป่ะครับนี่
มันไม่มีก็จอดกันทั่วไปเนี่ยพี่
มันไม่มีใช่ไหมอ๋อจอดทั่วไปใช่ไหมโอเคได้ได้ได้โอเคครับ
ใช่ครับผม แต่ทั่วไปแต่ข้างในนี่วันนี้ถ้าไม่มีงานผมเอาพี่จอดได้อยู่
วัน อ่าถ้าเกิดมี
แต่ทีนี้เขามีงานประชุมข้างบน
อ่าก็ว่าอยู่เพราะปกติผมจะจอดอยู่แถวเนี้ย
โอเคใช่ใช่ใช่ครับผม
ได้วันนี้มีงานใช่ไหมครับ
พี่พี่พี่จะบอกพี่นะ
อ่าฮะ
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์น่ะถ้าพี่มาพี่ถามผมเลยได้ขึ้นจอดข้างบน
อ่า อ่า โอเคโอเค
ใช่ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับสรุปแว่ไม่มี
ขอบคุณมากครับ
ก็คือไม่มีที่จอดของซูเปอร์คาร์โดยตรง มีแค่ที่จอดเนี่ย เห็นว่าที่เขาเขียน วี ไอ พี อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งปกติแล้วอ่ะ CDC เขาไม่ได้มีงานบ่อยวันนี้เรามาโป๊ะเชะวันที่เขามีงานพอดี เขาก็เลยมีคนจอดไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าวันนี้ที่เขาบอกอะมีงานอยู่บน ballroom นะครับ แต่ปกติแล้วอ่ะ เอาจริง ๆ แล้วตรงเมื่อกี้ที่เขียน วี ไอ พี อย่างเงี้ย ถ้าไม่มีงานนะเขาจะให้รถซูเปอร์คาร์จอดนั่นเองตามที่พี่เขาบอก แล้วก็รถซูเปอร์คาร์ที่จอดได้นะครับผม ก็เป็นพวก Porsche ตระกูล Porsche หมดอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ Lambo Ferrari อะไรพวกเนี้ย Maserati ยังไงก็ได้อยู่แล้วก็คือได้หมดเลยอ่ะที่จริงผมเคยมาตอนนั้นน่ะตระกูลเบนซ์ที่เป็นอ่า เอ็ม จี ก็จอดได้ บี เอ็ม ที่เป็น M นะครับเป็น M หรือ ไอ แปด อะไรอย่างงี้ก็จอดได้เหมือนกัน ก็คือเอาง่ายๆเป็นรถอารมณ์รถสปอร์ตขึ้นไปอ่ะก็จอดตรงนี้ได้ละเนี่ยเนี่ย ขวามือตรงเนี้ยตรงที่มีเสาธงตรงเนี้ยอ่าปกติเขาจะให้จอดรถซุปเปอร์คาร์ตรงนั้นแหละ แต่ว่าวันนี้มี งาน ballroom เขาก็เลยให้แขกที่จองงาน ballroom ไว้จอดนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดใครขับซูเปอร์ไบค์ เนี่ยเราไปหลาย ๆ ที่นะครับผมผมว่าซูเปอร์ไบค์เนี่ยหายากแต่ที่ CDC นี่มีป้ายเบลเลอร์เทอร์ตรงนี้เลยซูเปอร์ไบค์ตั้งแต่ สามร้อยซีซีขึ้นไปจอดได้เลย นี่เราก็มาถึงห้าง Eastville นะครับ เข้ามาปุ๊บก็เจอกันแล้ว ซุปเปอร์คาร์จอดกัน เมื่อกี้เจอคาเยนเจอไทคานอะไรอย่างนี้จอดกันแล้ว ที่จริงอ่ะ Eastville คือจะมีสองโซน ก็คือโซนที่เราเข้ามาเลยเมื่อกี้ นี่นี่นี่เขียนป้ายเลย supercar parking superbike parking มีสองโซน โซน outdoor คือเมื่อกี้ที่เราเห็นเดี๋ยวเราวนไปอีกรอบหนึ่งให้ดูนะครับ แล้วก็เผื่อคนไม่รู้ เขามีโซน indoor ด้วย หรือว่าข้างล่างนั่นเอง เดี๋ยวพาไปชมด้วยเลย outdoor เนี่ยจอดได้ไม่เยอะนะ ไม่กี่คัน ไม่กี่คัน แต่ว่ามันก็จะสะดวกคือเดินเข้าห้างได้เลย แต่ข้อเสียนะวันนั้นผมเจอแล้ว ฝนตกซ่าลงมาเรียบร้อย เดินเดินเข้ารถก็ยากเลยนะครับ อ่ะ เมื่อกี้เจอคาเยน เจอไทคานนะครับ อันนี้คือโซน outdoor เดี๋ยวเราไปดูโซนแบบข้างล่างกันดีกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยววนนี่เลี้ยวซ้ายมาปุ๊บนี่ก็อยู่ตรงนี้เลยที่จอดซุปเปอร์คาร์ อันนี้จอดได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะ นี่มีอะไรมาจอดบ้างนี่ Porsche ทั้งนั้น Porsche ทั้งนั้นเลย ยังไม่มีแบรนด์อื่นเลย อาจจะเป็นเพราะว่ามากลางวัน พอดีพี่คนที่ดูแลซุปเปอร์คาร์ประจำยังไม่มาวันนี้หยุดนะครับ เขาเลยให้คัมภีร์มาให้ดูนี่ คัมภีร์นี่เลยบอกอย่างแรกเลยนะครับสงสัยน่าจะเรียนจาก A ถึง Z แหละว่ามาก็ Aston Martin เลย ก็ Aston Martin หมดเลย Bentley หมดเลย Ferrari ก็หมดเลย Lambo Lotus Maserati มี McLaren ก็หมดเลย Porsche ก็น่าจะหมดเลยเนี่ยมี Boxster Cayman Panamera เก้าหนึ่งหนึ่ง Rolls Royce หมดเลย Tesla Tesla ก็ได้นะเนี่ย Tesla ได้หมดเลยอ๋อ Tesla หรือว่า Tesla All Model ได้หมดเลย Model X อะไรพวกนี้อ๋อได้หมดเลยเออก็ดีนะ Audi Audi ก็น่าจะเป็นพวกนี่ อาร์ แปด ตระกูล อาร์ เอส อะไรพวกนี้ บี เอ็ม ก็นี่ตระกูล M โอเคประมาณนี้นะครับเบนซ์ก็น่าจะเหมือนกันนะอ่ะ เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ เจ็ด มีโชว์อยู่ด้วยเฮ้อ่าเนี่ยตระกูล M ได้หมดเลยนี่ Cadillac ได้อ่า Chevrolet ก็ Corvette ได้ Mustang จี ที ได้ Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ Jaguar Lexus ก็อยู่ในโผอ๋อแต่เป็น แอล เอฟ เอ กับ แอล ซี ได้
มีได้บางรุ่น
โอเคเบนซ์ก็นี่ตระกูลพวก เอ เอ็ม จี นี่ เอ เอ็ม จี ได้หมดเลยอ่ะนี่ครับคัมภีร์ที่นี่นี่ Mustang ก็เป็น ห้าจุดศูนย์ ได้นี่ จี ที อาร์ ได้อ่าแต่น่าจะเป็นแค่ อาร์ สามสิบห้า Range Rover ก็ตระกูลใหญ่ๆได้นะครับโอเคประมาณนี้ขอบคุณสำหรับคัมภีร์มากครับพี่โอเคครับผมอ่ะอันนี้เป็นที่ Central Eastville แต่เดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งต่อแล้วกันก็นั่นแหละครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ Central Eastville นะครับก็เมื่อกี้พี่รปภเขา คนที่ดูแลประจำไม่อยู่ ก็เลยขอคัมภีร์เข้ามาก็นั่นน่ะได้เห็นได้ชัดเลยนะครับผมว่ามีรถอะไรที่จอดได้บ้าง เมื่อกี้ก็ยังตกใจอยู่นะ เทสลา เทสลายังได้จอดทุกคันอยู่นะ All Model ก็คือถ้าเกิดคุณไม่เอา ถ้าเกิดไม่ได้เอารถไปชาร์จนะครับ แต่หาที่จอดไม่ได้ เทสลา จอดซูเปอร์คาร์ที่ Central Eastville ได้นะครับ แต่ผมว่าอนาคตน่าจะปรับแหละ แต่ตอนนี้เขายังไม่ปรับนะครับ ยังอยู่ในคัมภีร์อยู่ ก็ประมาณนี้นะครับผม ซึ่ง Crystal Park เนี่ยก็ มีโซนจอดรถเยอะนะ เยอะนะ เพราะว่ามีทั้ง ข้างในด้วยแล้วก็ตามลานข้างนอกด้วย แต่ลานข้างนอกนะครับ ถ้าฝั่งข้างหน้าเนี่ยที่ Crystal เนี่ยจะไม่มี supercar parking เพราะว่า supercar parking อ่ะจะอยู่ข้างหลัง แต่ว่าที่อยากจะให้วนมาดู เพราะว่าที่ The Crystal นะครับผม มีนี่ครับ valet ครับ มี valet parking ก็คือมันก็สำหรับ ใครที่ไม่ได้ใช้ซูเปอร์คาร์นะ ข้อดีของ valet parking ก็คือเอากุญแจให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาหาที่จอดให้เองนะครับ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมแต่ว่าอยู่ที่น้ำใจเราแหละว่าเราจะให้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ แต่ปกติแล้วนะครับผมโซนตรงเนี้ยที่เป็นวาเล่เขาไม่ได้คิดเงินอะไรนะครับ ถ้าเกิดมันว่างอะไรอย่างนี้ก็ลองเข้าไปดูได้เลย แต่ถ้าเกิดไม่ว่างก็เดี๋ยวทางพนักงานเขาก็จะดูแลรถของคุณให้นะครับผมถ้าเกิดสะดวกที่เราจะเอากุญแจรถให้เขาดูแลให้ก็ใช้บริการได้นะครับผมแต่ว่าโซนโซนที่เป็นโซน supercar parking นี่ใต้อาคารเขาเลยนะครับผม นี่ นี่นี่นี่อ่ะวาเล่ก็มาถึงข้างหลังด้วยนะครับผม แต่ซุปเปอร์คาร์จริงๆ พี่รปภเขาไม่สะดวกออก เดี๋ยวเรามาอธิบายแทนเขาเลยละกันนี่ซุปเปอร์คาร์ที่ คริสตัลนะครับผมมีที่จอดอยู่ สี่ คันเมื่อกี้ที่เขาบอก แต่ว่าถ้าเกิดข้างหลังเนี่ยที่เราเดินมาเยอะๆเนี่ยจะเป็นวาเล่ซะส่วนใหญ่นะครับ ที่นี่เขาจะเน้นวาเล่มากกว่าเนาะแล้วก็รถที่จอดได้นี่เลยครับ ตามป้ายเลยพี่เขาบอกเนาะก็ มี Aston Martin มี Audi Bentley บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่เป็น M มี ไอ แปด Ferrari ได้หมด จี ที อาร์ Lambo Lotus Maserati Benz ที่เป็น เอ เอ็ม จี นะครับ ที่เป็น เอ เอ็ม จี แท้อะไรพวกนี้ Porsche แล้วก็ Rolls-Royce ที่จอดได้เนาะก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูที่จอดรถไอ้พวกที่เป็นวาเล่ดีกว่า เพราะที่นี่เออดีนะ ผมว่าใครที่ไม่มีซูเปอร์คาร์แต่อยากหาที่จอดอะที่นี่เขามีบริการวาเล่แล้ววาเล่มีที่จอดค่อนข้างเยอะเลยด้วย ก็ฝากกุญแจพี่เขาไว้ได้นะครับผมก็อย่างที่บอกคือไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่าอยู่ที่เราจะ offer ให้เขามากกว่า เพราะเขาก็ดูแลเราดีนะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็เป็น Crystal Park ละกันนะครับผม โอเคนะครับผมก็เราไปมาทั้งหมด สาม ที่นะครับ โซนเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ ก็จะมี CDC มี Central Eastville แล้วก็มี Crystal Park นะครับผมก็ที่จริงแล้วทั้ง สาม ที่นี้เนี่ยก็จะมีที่จอดรถสำหรับซุปเปอร์คาร์หมดเลยนะครับ ยกเว้นที่ CDC นะครับที่เขาอาจจะไม่มีที่จอดซุปเปอร์คาร์ที่เป็นแบบจอดประจำเพราะว่าอย่างที่เห็นกันนะครับเขามี ballroom นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิดว่างๆกันเดี๋ยวเราไปโซนอื่นกันบ้างดีกว่าว่าที่จอดรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยที่อื่นๆเนี่ยเขาจอดรถอะไรได้บ้าง